เหตุการณ์นี้ไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะคุณป้ารายหนึ่งเนี่ยไม่พอใจเจ้าของร้านชำที่เข้ามาทำร้ายตัวเองใช้มีดปอกผลไม้เนี่ยค่ะแทงเข้าไปได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมทางผู้ต้องหาเอาไว้ได้แล้วนะคะสภ.หนองสองห้องค่ะตามจับกุมผู้ก่อเหตุก็คือนางสาวล้ำมณีจันทร์รายนี้นะคะที่ก่อเหตุใช้มีดปอกผลไม้แทงนางสาวสำลีบุตรทิยากลัดอายุ 58 ปีซึ่งก็เป็นคนบ้านเดียวกันเนี่ยค่ะผู้บาดเจ็บก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลด้วยอาการไส้ทะลักนะคะซึ่งจากการสอบถามทางนางสาวล้ำผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยยังมีอาการเมาสุรานะคะว่าเป็นคนใช้มีดแทงนางสาวสำลีจริงเพราะว่าไม่พอใจค่ะที่อีกฝั่งนึงเนี่ยมักจะมาต่อว่าและครั้งนี้เนี่ยเข้ามาทำร้ายตัวเองด้วยก็เลยกลับไปบ้านค่ะไปเอามีดที่บ้านมาแทงเพื่อระบายความแค้นลองฟังเสียงผู้ก่อเหตุกันดูค่ะ
ไม่มีเรื่องทะเลาะเลยอยู่ๆก็ทำลายตัวฉันเตะฉันทำลายตัวฉัน
อืม
สารพัด
แล้วที่ป้าไปพูดจาลามกหน้าร้านเขาน่ะคือยังไง
ค่ะ เงาะไม่ได้พูดอะไรเลย
คือยืนยัน
ไม่รู้เขาไม่แต่ญาติเขาแต่เขาไม่รู้อะไรแต่
เราทะเลาะกันบ่อยไหมครับ
ไม่ค่ะไม่เคย
เราไม่ได้กินเหล้าไปกี่ขวดเนี่ย
ไม่โอ้เล่าบ่
อืม
แต่กันโอ้ยเนาะ
คือแล้วที่
เอาขึ้นแล้วเนาะเจ็บอ่ะ
เอาคือเรื่องอะไรครับ
เอาขึ้นแก้แค้นหูจักแก้แค้นวะ
แค้นกับเรื่องอะไร
เอาก็มันตีเฮามันเจ็บนะใส่แล้วเนาะ
คือ โอ้คือเหมือนโดนย่ำยีศักดิ์ศรีว่าไง
ทำลาย
ยังเมาอยู่เลยนะคะขณะที่หลานของผู้บาดเจ็บเนี่ยก็บอกว่าช่วงเย็นเห็นนางสาวสำลีผู้เป็นยายกับนางสาวล้ำคนนี้ค่ะผู้ก่อเหตุทะเลาะกันเสียงดังเลยจากนั้นทางป้าล้ำค่ะกลับบ้านไปพอกลับมาอีกทีเนี่ยเหมือนถือของบางอย่างเนี่ยติดมือมาด้วยพอเห็นหน้ายายก็ใช้มีดเนี่ยแหละค่ะที่ถือเข้ามาเนี่ยแทงท้องยายจนล้มลงไปไส้ทะลักออกมาแล้วก็เดินหนีเข้าไปในวัดซึ่งก็อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะ
ค่ะตอนแรกเขาก็กลับไปแล้วแล้วก็
อืม
แต่รอบที่สองมานี่มีเป็นใส่เสื้อใหม่ค่ะ
อืมไปเปลี่ยนชุดมา
ใช่แล้วก็ไปอาบน้ำมา
อืม
ทีนี้ก็ กลับมานะคะแต่ว่าถือมันถืออะไรมานี่แหละ
คือซ่อนมาหรือว่าไง
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ เดินเดินเข้าไปทางจะเข้าบ้านนี่แหละค่ะ
อืมเข้าไปบ้านยายลีเหรอ
แต่ ใช่ค่ะเดินเข้าบ้านแล้วก็มีเพื่อนข้างบ้านอีกอะค่ะมาถามว่า
อืม
ถึงแล้ว มาทำอะไรอีก
ขณะที่คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยนางสังวานก็บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยมักจะดื่มเหล้าพอเมาแล้วก็มักจะไปพูดจาลามกบริเวณหน้าร้านค้าของนางสำลีคนเจ็บเนี่ยค่ะทำให้นางสำลีเนี่ยเกิดความไม่พอใจวันนี้นางสำลีก็เลยเดินไปเตะเขา2 ครั้งนะคะจากนั้นนางล้ำค่ะผู้ก่อเหตุก็เดินกลับบ้านไปมาอีกทีก็ถือมีดเข้ามาแล้วก็จ้วงแทงเลยค่ะ หลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถไปจับกุมตัวเอาไว้ได้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆจากอมรินทีวีกดกระดิ่งตรงนี้เลยครับ